สวัสดีครับ วันนี้เราจะพามาดูรั้วต้นไม้ ต้นไทรเกาหลีนะครับ ราคา ขนาดเล็ก แปดสิบ บาท มี หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ สองร้อย แล้วแต่ขนาด วิธีการปลูกนะครับ ห่างกันประมาณ ห้าสิบ เซน ไม่ต้องห่างเยอะนะครับ ประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ เซน การดูแลรักษา ปลูกง่ายมาก รดน้ำเช้าเย็น การตัดแต่งก็ สองเดือนครั้ง สำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลานะครับ อันนี้แนะนำเลย ต้นไทรเกาหลี ดูแลง่าย เดี๋ยวจะพามาดูใกล้ๆนะครับ ต้นนี้สูงประมาณ สอง เมตร แนะนำให้ซื้อต้นเล็กๆนะครับ มันจะประหยัด เพราะว่ามันใช้เยอะมาก แต่ถ้าใครอยากได้ไวๆก็ซื้อต้น สอง เมตรมา แต่ต้นไทรเกาหลีจริงๆก็โตไวนะครับ ซื้อต้นเล็กก็ได้ สำหรับคนที่สนใจลองหาซื้อมาปลูกกันดู ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ